สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่สองนะครับพี่ๆกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ สามสิบ เดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คลิปนี้ก็มัดรวมสี่นอยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม ก็เมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายของเราสายรูดถือว่ายิ้มนะครับเนาะ นะครับสายรูดถือว่ายิ้มแต่ว่าสายเจาะนั้นมาแค่คู่เดียวนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะ นะครับสายรูดถือว่ายิ้มนะครับผม เมื่อวานนะครับผมให้วิ่งเก้านะครับรูดศูนย์ไปนะครับเก้านี้ไม่มาเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับ เฉพาะกิจนะครับแปดศูนย์หนึ่งกับหกศูนย์นะครับของเรานะครับตัวเจาะไม่มีนะครับพี่ๆ ใครวิ่งรูดที่ศูนย์เนาะมาเด้งเด้งนะครับสองเด้งเลยสายรูดนะครับ ส่วนพิเศษนะครับ แปดหกศูนย์แปดสองนะครับของเราก็ใครวิ่งรูดที่ศูนย์เข้าไปที่ หกศูนย์นะครับ สามเด้งแล้วนะครับผม ส่วนรอบปกติแปดหกเจ็ด สามแปดนะครับหกเจ็ดสามแปดของเราในตัวเจาะไม่มีนะครับแต่ว่า มาที่เลขตารางนะครับเนาะ สามแปดนะครับผม ก็ผมจะสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่าพี่ๆบางท่าน อาจจะจับวินในเลขตารางเนาะอาจจะไม่ได้จับ เลขที่ผมเจาะให้นะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี สามศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่นะครับรอบสุดท้ายนะครับใครวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับสองเด้งนะครับพี่ๆศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สี่ตรงๆนะครับของเรามาเข้าในตัวเจาะ ศูนย์สี่นะครับพี่ๆเกือบหลุดเนาะตัวเจาะของเรา ก็อย่างที่บอกยินดีกับพี่ๆสายรูดด้วยนะครับถ้านับก็ ห้าเด้งนะครับห้าเด้งนะครับผมเนาะ ตั้งนับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับก็ยินดีด้วยนะครับส่วนใน เลขตารางก็มาในหนึ่งคู่นะครับสามแปดแปดสามเนาะนะครับผม ก็ถ้าใครจับศูนย์สี่ก็ นี่ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้เนาะก็ยินดีกับพี่ๆอีกครั้งนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผม ก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับพี่ๆสำหรับบ้าน เสี่ยงโชคนะครับท่านใดกำลังมองหาเสี่ยงโชคในบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเนาะอยากจะลองเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคดูนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับเข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับชื่นชอบหรือไม่ชอบขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ๆสมาชิกนะครับผม วันนี้เลขตารางของเรานะครับ ผมให้ไปที่เลขสอง เลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่นะครับ วันนี้โค้งสุดท้ายผมได้เลขพี่น้องนะครับพี่ๆได้เลขพี่น้องนะครับ ผมให้วิ่งไปที่เลขแปด สายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับผม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่นะครับผม หลักร้อยนะครับผมหลักร้อย แปดเก้าหนึ่ง เก้าแปดสี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าใครไม่ชอบที่ผมเจาะให้เนาะลองจับวินที่เลขตารางได้นะครับ เพราะว่าบางทีคนเราอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะ แปดศูนย์นะครับ เก้าสองนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะ ก็ถ้าใครชอบเลขตารางก็นี่เลยจับวินได้นะครับ ก็ขอให้มาเด้งๆแต่เมื่อวานนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้มาในตัวเจาะเนาะ ก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหรือว่ารับชมเนาะหนังขยาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีครับ